สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวดวงแก้ว นวรัตน์สมหมายนะคะ ตำแหน่งครูโรงเรียนอนุบาลวังหินค่ะ ปฏิบัติหน้าที่สอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ แล้วก็ยังรับผิดชอบในงานวิชาการ แล้วก็งานประชาสัมพันธ์ต่างๆ ของโรงเรียน รวมไปถึงกิจกรรมต่างๆ โครงการต่างๆ ที่โรงเรียนได้จัดทำขึ้นนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันขออนุญาตนำเสนอรายงานผลการดำเนินงานตั้งแต่ต้นปีการศึกษา 2565 ค่ะ
ด้านการครองตน ข้าพเจ้าประพฤติและปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้เรียน ครูและบุคลากรของสถานศึกษา ทั้งในด้านบุคลิกภาพ มารยาท เป็นผู้ที่สุภาพอ่อนน้อม มีความสุภาพเรียบร้อย มีสัมมาคารวะ มีความโอบอ้อมอารี และพูดจาไพเราะ การใช้วาจากริยาที่เหมาะสมกับความเป็นครู ด้านการครองคน ในการทำงานร่วมกับผู้อื่น ข้าพเจ้าใช้หลักกัลยาณมิตร และมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ทุกกลุ่ม ทุกเพศ และทุกวัย จึงได้รับการยอมรับจากผู้บริหารโรงเรียน ผู้ร่วมงาน นักเรียน ผู้ปกครองและประชาชนทั่วไป อีกทั้งมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีบุคลิกภาพที่ดี มีความสามารถในการประสานงาน มีเหตุผลในการแก้ปัญหาต่างๆ มีเทคนิคการพูด ชักชวน เสนอแนะ และให้กำลังใจ สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่น โดยสามารถวางตัวในการเป็นผู้นำ ผู้ตาม และเป็นผู้ให้ผู้รับที่ดี มีหลักในการทำงาน มีความบริสุทธิ์ยุติธรรม และทำงานอย่างโปร่งใส ปราศจากอคติ ยึดประโยชน์ของผู้เรียน และส่วนรวมเป็นที่ตั้ง การครองงาน ข้าพเจ้าปฏิบัติงานตามแผนปฏิบัติการประจำปี ตามแผนพัฒนาคุณภาพ และมีคู่มือคุณภาพ เป็นคู่มือในการปฏิบัติงานของบุคลากร มีการพัฒนาข้อมูลสารสนเทศ ให้สามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แผนการดำเนินงานเน้นคุณภาพนักเรียนตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้าพเจ้ามีความรับผิดชอบ มุ่งมั่นตั้งใจทำงานตามภารกิจที่ได้รับมอบหมายจนเกิดความสำเร็จ ปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมวันสำคัญที่ทางโรงเรียนได้จัดขึ้น วันแม่ วันครู และดำเนินงานตามโครงการต่างๆ เช่น การเยี่ยมบ้าน และงานส่งเสริมด้านคุณภาพของผู้เรียน ด้านการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้ออกแบบการจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับสภาพบริบทของห้องเรียน โดยเน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติ และมีส่วนร่วมในการออกแบบการเรียนรู้ ผู้เรียนเรียนรู้ผ่านการกระทำ ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลง เกม กิจกรรมต่างๆ รวมไปถึงการทำงานเป็นทีม พัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ และการนำเสนอผลงาน ได้ชื่นชมผลงานของตนเองและของเพื่อน ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันทุกชั่วโมง กิจกรรมที่พัฒนาการอ่านและการเขียนของนักเรียน ข้าพเจ้าได้จัดทำหนังสือนวัตกรรมอ่านออกเขียนได้ด้วยทักษะ 5 ขั้น มีทั้งแบบอ่านและใบงานให้นักเรียนได้ฝึกผ่านกระบวนการ 5 ขั้นตอน ซึ่งประกอบไปด้วย 1. การอ่านสะกดคำ 2. การอ่านเป็นคำ 3. การคัดลายมือ 4. การเขียนตามคำบอก และ 5. การแต่งประโยค ซึ่ง 5 ขั้นตอนครอบคลุมทั้งด้านการอ่าน การเขียน และการคิดวิเคราะห์ เป็นการสอนจากง่ายไปหายาก เด็กๆ จะได้รู้สึกสนุกกับการเรียนและเกิดความภาคภูมิใจในตนเอง เด็กเรียนรู้ช้าก็สามารถพัฒนาได้ ผู้เรียนได้พัฒนาทักษะอย่างรอบด้าน ส่งผลให้การจัดการเรียนการสอนเป็นไปด้วยความสำเร็จ นักเรียนส่วนใหญ่อ่านออกเขียนได้ และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ กิจกรรมที่ส่งเสริมความสามารถของนักเรียน ข้าพเจ้าได้นำนักเรียนเข้าแข่งขันในกิจกรรมทักษะวิชาการในงานศิลปหัตถกรรม มีดังนี้ 1. การร้องเพลงคุณธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ในระดับเขตได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันสภานักเรียนในระดับเขตได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันการเขียนเรื่องจากภาพในระดับเขตได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันเพลงคุณธรรมชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 ได้รับรางวัลเหรียญทองในระดับกลุ่ม และการแข่งขันลูกเสือผูกเงื่อนการเดินทรงตัวโยนบอลได้รับรางวัลเหรียญทองในระดับกลุ่ม ข้าพเจ้าขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ดร.เอกวิทย์ น้อยมิ่ง คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่มีส่วนช่วยสนับสนุนให้ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ในการจัดการเรียนการสอนและการส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียน ประสบความสำเร็จจนสิ้นปีการศึกษา 2565